ลูกค้าเก่า พาเพื่อนมาซื้อ แล้วตัวเองก็มาซื้อบ้าง บอกเลยว่าติดใจมากๆค่ะวันนี้คันนี้คันที่เท่าไหร่นะตัวเอง
ที่สามครับ
คันที่ 3 แล้ว โอ้โห ต้องมีอะไรที่ดีแล้วก็เด็ดแน่นอนนะคะ ที่ Sun Auto Center ลูกค้าถึงกลับมาซื้อซ้ำเยอะขนาดนี้นะ นะคะวันนี้เราอยู่กันที่ Sun Auto Center สาขาพัทยานะคะพี่จ๋าวันนี้นะน้องบอกเลยว่านะเป็นลูกค้าเก่า พาเพื่อนมาซื้อ แล้วตัวเองก็มาซื้อบ้าง บอกเลยว่าติดใจมากๆ คันนี้จะคันที่ 4 แล้วมั้ง <laughs> วันนี้คันนี้คันที่เท่าไหร่นะตัวเอง
ที่สามครับ
คันที่ 3 แล้ว โอ้โห ต้องมีอะไรที่ดีแล้วก็เด็ดแน่นอนนะคะที่ Sun Auto Center ลูกค้าถึงกลับมาซื้อซ้ำเยอะขนาดนี้นะ เดี๋ยววันนี้เรามาสอบถามความรู้สึกนะคะของน้องๆกันหน่อยดีกว่าว่าทำไมถึงกลับมาซื้อรถที่ Sun Auto Center ซื้อซ้ำ2คัน 3 คัน เดี๋ยวจะมีคันที่ 4 แน่ๆเลยค่ะพี่อ่ะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์พี่เขาหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตัวเองชื่ออะไรคะ
ชื่อตุ๊กค่ะ
ชื่อน้องตุ๊ก
น้องพีครับ
น้องบีอ่ะทำไมถึงกลับมาซื้อรถที่ Sun Auto Center อีกครับ
ก็ทางร้านเนี่ยบริการหลังการขายที่ดีครับผม
อ๋อมีบริการหลังการขายที่ดีใช่ไหม
ใช่ครับดูแลทุก อ่าการตลอดการใช้งานเลย
ดูแลตลอดการใช้งานเลย แล้ววันนี้เป็นไงบ้างได้รถเป็นของตัวเองแล้วสวยถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ
ถูกใจแล้วทำเรื่องนานไหม
ไม่นานเลยค่ะ
ไม่นานรถสวยถูกใจด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ได้โปรโมชั่นอะไรไปบ้างจำได้ไหม
หลายอย่างเลยค่ะ
หลายอย่างเลยจำไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีโอกาสตัวเองจะแนะนำเพื่อนๆมาซื้อรถอีกไหม
แนะนำค่ะ
แนะนำแน่นอนเนาะแล้
แน่นอน
ใช่ค่ะ
วจะมีคันที่ 4 ให้พี่อีกไหม
อาจจะมีก็ได้ค่ะ
อาจจะมีเร็วๆนี้แหละเนาะ <laughs> เดี๋ยวตัวเองฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่กำลังดูเราอยู่กันหน่อย
เธอพูด
ถ้าหารถมือสองสภาพดีพร้อมใช้งานแนะนำนะครับที่ Sun Auto นะครับผม
ขอบคุณค่ะ พี่ๆจ๋าอย่าลืมค่ะ Sun Auto Center นะคะ บริการหลังการขายดีเยี่ยมนะพี่นะ และพี่ๆขา Sun Auto Center คัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับ ต้องที่ Sun Auto Center นะคะ วันนี้น้องรักต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ